เริ่มเริ่มเริ่มการลองเหมียว chat แล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องไปดาวน์โหลดใน Google Play ก่อน M E M อะไรวะ M E O W ปะ
E O W
เออเหมียว chat now โอเค เจอแล้วครับ Install เดี๋ยวหน้าจอโปรแกรมนี้ดูใน YouTube <laughs> โปรแกรมมัน สิบสาม แม็ก ด้วยความว่าเน็ตเร็ว โหลดเสร็จแล้ว ไอเอ๊กล้องมึงกลับมาแล้วมึงตั้งไอดีดิ ถ้ามึงใช้กูดูจิ้งจกมึงก็ปิดไว้เลยไป
ไหนนะเรากินเนาะ นี่แหละเรากินนะ
กูดูได้หมดแหละ กูก็มีของกิน อ่ะ เรียบร้อย เปิดโปรแกรมเหมียว chat ขึ้นมา ให้สร้าง user อ่ะ สร้าง มันดึง user ใน Facebook มาได้ด้วยนะ ไอ้เหี้ย มันดึงไม่ถามกูด้วย <laughs> มันเข้าถามเลยว่าดึงจาก Facebook ไหม ไม่ดึงครับ คือแนะนำนะโปรแกรมไหนที่เราไม่รู้จักนะ อย่าดึงจากข้อมูล Facebook หรืออะไรทั้งสิ้น เพราะเวลาเรากด accept accept อนุญาตไปเรื่อยๆอ่ะ จะเป็นการอนุญาตสิทธิ์ให้มันไปยุ่งวุ่นวายกับเพื่อนเราได้ ดังนั้นไม่ควรเด็ดขาด ถ้าเราไม่รู้จักแอปตัวนั้นจริงๆ เราไม่ควรสมัครมั่วๆแล้ว
มาตั้งแบบนี้มันไปไหม
ไปไหนวะ
เราตั้งกลองแบบนี้มันไปกว่าเดิมไหม
ตั้งแบบนั้นอะดีแล้ว ทดสอบด้วย KEEP_DARK รหัสผ่าน
แต่ตั้งแบบนู้นมันไม่ดีวะ
username ห้ามเอาวรรค
เราต้องเอาหน้าเสนอเข้าไป
มึงนั่งเล่นกล้องนี้มาชาติหนึ่งแล้ว
เสนอหน้าเสนอหน้าเข้าไปเสนอหน้าเข้าไป
คิดใหม่เหรอปอยถ้าจะคบไอเออะ
อะไรนะ
คิดใหม่ถ้าจะคบไอเออะ คือ รู้สึกว่ามันไม่ให้สร้างให้เขาด้วยเว้ย คือพี่ใส่ user ไปแล้วมันไม่ให้สร้าง คือพอตอนเรากดสร้างให้เขาปุ๊บใช่ป่ะ มันจะดึงเราเข้า Facebook ปั๊บ
อืม
คือว่ามันบอกว่าให้เราดึงให้เหมือนกับให้เราใช้ Facebook สมัคร แต่พี่ไม่อยากดึง
อืม
ก็ cancel ไป เออว่ะ ตั้งรหัสง่ายๆ วันเกิด เป็นรหัสสิ้นคิด เอาไว้โชว์ power อีเมล อือฮึอือฮึ มีให้ใส่วันเกิด มันเรื่องมากมากว่ะ ต้องใส่รูปแทนตัวเองด้วยนะ ถ้าไม่ใส่ไม่ยอม <laughs> ในการสมัครครั้งแรกนะ ถือว่าเรื่องมาก
อืม อืม
เป็นพี่พี่ถือว่าเรื่องมากเลย สมัครครั้งแรกต้องให้กูใส่ ต้องใส่ข้อมูลให้ครบ โอเค สมัครเสร็จแล้วมันให้ add friend skip ถ้าถามความต่างว่ามันต่างกับ ต่างกับไลน์ยังไงหรอ มันมีหน้าคุยกลุ่ม
มีอะไรนะ
คือเข้ามาครั้งแรกนะ มึงคือเพิร์ดเหรอ room ที่หนึ่งมันว่า
จริงดิ
เหมือนกับว่ามันแบ่งเป็นกลุ่มอ่ะ คือเป็นห้องอ่ะ แล้วนี่คือห้อง
อืม
ห้องใครวะ แล้วใครต่อใครคุยกันก็ไม่รู้ อ๋อ มันเป็น random chat มันเหมือนกับว่ามันจะมีแบบใครที่เล่นโปรแกรมเนี้ย ถ้าเข้า random chat เนี่ย
อืม
คือมันจะผลักเราไปอยู่ในกลุ่มห้องห้องหนึ่ง แล้วมีใครต่อใครคุยกันอยู่เต็มไปหมดเลย คือมึงถามไหมว่า
เหมือนเฟิร์สไหมอ่ะ
คือกำลังมองกำลังมองมุมนั้นอยู่ ว่ามันเหมือนเพิร์ดอะแต่ว่ามันเลือกห้องยังไม่ได้ เลือกห้องหรือว่าเลือกได้แต่เลือกตรงไหนไม่รู้ พอลองไปดูในเมนู chat เมนู chat ของมันก็ไม่เห็นมีหาเหวอะไรนี่หว่า Explorer มันมีหน้าไทม์ไลน์ คือหาเหวเออหน้าไทม์ไลน์นี้ มันจะแสดงถึงคนที่ใช้โปรแกรมนี้
อืม
แล้วอยู่ที่ไหน ทุกคน
อืม
มันเหมือนอะไรวะ ไอเดี๋ยว ลืมชื่อโปรแกรม เหมือน BeeTalk อะ
ไม่รู้จัก
BeeTalk เป็น chat แล้วก็จะมีหาเพื่อนได้ เห็นเพื่อนเห็นรูป คือเหมือนว่าใครที่เปิดเผยตัวตนน่ะ ก็จะมีรูปมีเพื่อนให้เรากดเข้าไป add เป็นเพื่อน ฮะ ไม่ต้อง add คือมันจะมีรายชื่อคนที่เล่นโปรแกรมนี้อยู่ทั้งหมด
อืมที่เป็นเพื่อนของเราเหรอหรือว่า
แล้วพอ ไม่ใช่เพื่อนของเรา
ใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้ มันจะมีรายชื่อ
เข้าไปเข้าไปจีบสาวดิ
ใช่มันใช้จีบสาวได้แต่ว่ามีรายชื่อของคนทุกคนก็จริงแล้วปรากฏเข้าไปนี่แต่คนนั้นปุ๊บจะมีข้อมูล แล้วก็ chat ได้เลย
มันก็คงเป็นเพิร์ดในมือถืออะนะ
แล้วไม่ต้อง add นะ คือ
อืม
ถามว่าถ้าชอบเพื่อนคนไหนเนี่ย add ได้ไหมมันจะมี add อีกแบบหนึ่งคือ add เป็น favorite คือคือ add คนที่เรา
อ๋อ
happy อ่ะเป็น favorite ไม่ต้อง add เพื่อน add friend รับเพื่อนรับ friend ไม่ต้อง บ้าไปแล้ว
อืม
ส่วน ของเราจะมี friend ใช่ไหมในไลน์จะมี friend เป็น add ไว้ อันนี้
อืม
ตัดคำว่า add ทิ้ง มึง add ได้ทุกคน แค่ว่าคุยกับใครแล้วชอบคนนั้นก็ add เป็น favorite จบ
แล้วมีรูปมีอะไรวะ
มี ถามว่า มันดีไหม เดี๋ยวนะมันมี add เพื่อนแล้ว add เพื่อนใช้ตรงไหนวะ add เพื่อนผ่าน Facebook
อืม
ถ้า add เพื่อนผ่าน Facebook นี้เชื่อเถอะครับว่า เฮีย โชว์เบอร์ทุกคนด้วยขอบอก มันไปดึงเบอร์ทุกคนใน คือเราสามารถใน add เพื่อนผ่าน Facebook เนี่ย
อืม
พอเรากด add friend เข้าไปเนี่ย มันจะมีรายชื่อเพื่อนของเรา รวมถึงเบอร์โทรศัพท์คนคนนั้นที่ add ไว้ใน Facebook
อืม
อ๋อไม่ไม่ไม่ พลาดไปเยอะว่ะ ของพี่แบบพอดีมันดึงจากในซิม แต่ให้มันดึงเพื่ออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ คำว่า add friend ของมันเนี่ยคือไปดึงมาจาก Facebook ดึงส่งข้อความไปขอมาจากหมายเลขมากกว่า
อืม
ถามว่าดูดีไหม ถ้าคิดจะ หาเพื่อนมั่วๆก็โอเค เออประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะลองลงไว้สักสองสามวันแล้วกันเผื่อมีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวลองหาเหยื่อสักคนนะใครดี คุยเล่นๆลองดูว่าหน้า chat เป็นยังไง random chat แล้วกัน ปึ๊บพากูมาห้องไหนเนี่ย อ่า emotion ของมันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์น่ารักดี จัดว่าน่ารักดี เออใช้ได้ใช้ได้น่ารักมันไม่ออกไม่ออกน่ารักมากนะ แต่มันก็คืองั้นๆอะ แต่รู้สึกไม่ค่อยชอบกับ กับไอ chat กลุ่มของมันอะ เหมือนกับ chat กลุ่มเนี่ย
มัน
chat กลุ่มของมันอะ มันจะเป็นประมาณว่า <coughs> เหมือนจะมีห้องที่มันจัดไว้ให้อ่ะห้องนั้นกี่ห้องนั้นมีกี่คนไม่รู้นะ
อืม
เราไม่สามารถเลือกห้องได้มันจะเป็นแรนดอมไปเรื่อยๆ มันจะมีปุ่มให้เรากดแรนดอมไปมันก็จะบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ห้องที่เก้า
อืม
พอกดอีกทีคุณอยู่ห้องที่สิบห้า กดอีกทีคุณอยู่ห้องที่สี่ร้อย
อืม
หกร้อยกว่าหกร้อยสี่สิบสี่
อืม
คือ แล้วถ้าเกิดเราคุยพอใจใครในกลุ่มนี้เราก็กดไปที่ชื่อแล้วก็กด add favorite จบ
จะได้หาเจอ
ใช่เอาไว้คุยกันอีก add favorite เขาไม่ต้องตอบรับเราด้วย เลิศ
อ่ะ
คือกูจะคุยอะ ถามว่าเขาบล็อกได้ไหมหรอ ถ้าบล็อกได้ไหมบล็อกได้ คือถ้าเกิดเขาเกลียดขี้หน้าเราแล้วเขาก็บล็อกเราได้ แต่ถามว่าต้องมาตอบรับ add ไหมไม่ต้องแล้ว
อืม
ตกลงว่ามึงเป็นแอปที่ดีหรือแอปที่เหี้ยวะเนี่ย เออโอเคโอเค เดี๋ยวจะลอง add ไว้สักสองสามวันแล้วกันแอปตัวนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวลองเล่นใหม่ ตอนนี้จบแค่นี้ เดี๋ยวเสียงที่เรามั่งนั่งพล่ามกันสองสามคนเนี่ยอยู่ใน
อืม
YouTube ด้วยนะ <laughs> จบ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 